ศึกแมนเชสเตอร์ ดาร์บี้แมตช์ในค่ำคืนวันนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปเยือนรังเอติฮัดสเตเดียมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งเป๊ปกวาดิโอล่านะครับกุนซือของแมนซิตี้นะครับได้ผ่าน กระบวนแรกนะครับของฤดูกาลด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บเพียบนะครับ โดยเฉพาะแนวรับนะครับ มีจำกัดสุดๆนะครับ ทั้งยอสโก กาดิโอน อับดูโกดี คูซานอฟนะครับ จอห์นสโตน ไรอัน เอนูรี และริโก้ ลูอิส ต่างก็มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับ ในส่วนของแนวรุกนะครับก็เสียโอมามามุสนะครับ หลังจากได้รับบาดเจ็บนะครับในการรับใช้ทีมชาติอียิปต์นะครับร่วมกับซาวินโยและ ไรอันแซกีนะครับ ที่เจ็บเช่นกัน ส่งผลให้ตัวเลือกนะครับริมเส้นเหลือเพียงฟิลโฟเดนนะครับแล้วก็ออสการ์บ๊อบ และ เชเรมี่นะครับโดกูขณะที่มาเตโอโควาซิตนะครับยังต้องพักอีกหลายสัปดาห์นะครับเนื่องจากมีอาการเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับ ยังพอมีตัวเลือกแดนกลางที่แข็งแกร่งพอสมควรโดยเฉพาะการกลับมาของโรนดี้นะครับ ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรูเบนอโมริมประสบปัญหา แข้งเดี้ยงเช่นกันนะครับโดยที่มาเตอุสกุนยา ดิเอโกดาโลนะครับและก็เมสันเมาส์นะครับต่างก็ได้รับอาการบาดเจ็บและยืนยันว่าจะพลาดในเกมดาร์บี้ ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ในทางกลับกันนะครับจะเปิดโอกาสให้ทางเบนยามินเซตโก้นะครับลงประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกแล้วก็ อาจจะได้เล่นเต็มเกมนะครับในนัดนี้นะครับ ในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ เซเนอร์ลาเมนนะครับเพิ่งเข้า ร่วมทีม เพื่อแก้ปัญหาในการเป็นนายด่านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็มีการยืนยันว่านะครับอันตายบายินเดียนะครับจะได้รับโอกาสในการเฝ้าเสา ในเกมนี้ก่อนนะครับโดยอังเดรโอนาน่านะครับก็จะย้ายไปร่วมทีม เทรฟซอนสปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ก่อนปิดตลาดตุรกีนี้นะครับก็ เมื่อวันที่ 2 กันยานะครับก็ได้บินไปตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดกันบ้างนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนซีนะครับ ในการเจอกัน 5 ครั้งหลังสุด แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป 2 ครั้งแมนยูชนะ 2 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งนะครับ รายชื่อผู้เล่น11ตัวจริงนะครับ แมนซิตี้นะครับก็จะมี นายด่านนะครับซื้อมาแล้วก็ใช้เลยอย่างจานลุยจิดอนนารุมม่านะครับ แล้วก็จะมีมาเตอุสนูเนสนะครับรูเบนดีอาร์ตนะครับ นาธานเอเก้ นิโก้โอไรลี่นะครับ เบนดาโนซินวาโรนดี้ เอนนันเดส ทิสจานีไรเดอร์ส ออสการ์บ๊อบ เฮอร์ลิง เบลฮาแลนด์ และก็เชเรมี่ดอกูนะครับ ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอโมริมนะครับจะส่งนายด่านเป็นอันตายบายินเดีย กองหลังจะมีเลนี่โยโร มัตไทเดลิก และลูกชอนะครับเป็น3เซนเตอร์ ส่วน แบ็คขวานะครับอาจจะเป็น นุสแซมาซาอุยนะครับที่หายจากการบาดเจ็บมาอาจจะได้รับโอกาสนะครับในเกมนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดส กาเซมิโล จะยืนคู่กันในแดนกลางนะครับ แล้วก็มีแพทริกดอกูอยู่ แบ็กซ้ายนะครับไบรอัน เอมโบโม แล้วก็เบนจามินเซตโก้นะครับแล้วก็ อามัดดิยาโลอาจจะได้มีโอกาสลงเป็น3ประสานในแดนหน้านะครับ คาดการณ์นะครับว่า เกมดาร์บี้แมตช์ในวันนี้นะครับเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ครั้งที่197ที่ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ชนะใครเลยใน6นัด เยือนหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนี้นะครับแต่พวกเขาก็ไม่เคยแสดงความกลัวออกมานะครับ เมื่อต้องทำศึกดาร์บี้แมตช์ กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อนบ้านผู้น่ารำคาญนะครับแม้ว่าเวลานี้ปีศาจแดงจะอยู่ในฟอร์มที่ขึ้นขึ้นลงลงก็ตามนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในเกมนี้นะครับรวมถึงเรือใบสีฟ้าอาจจะเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ฟอร์มก็ยังจูนกัน ไม่ติดนะครับ เกมนี้นะครับ แม้ชื่อชั้นนะครับ ของลูกทีมอโมริมจะเป็นรองนะครับแต่เกมนี้เป็นเกมศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับคาดว่าจบ90นาทีอาจจะมี การแบ่งแต้มไป คนละ1แต้มนะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าเกมดาร์บี้แมตช์วันนี้จะมันดุเดือด หรือไม่นะครับแล้วก็ใครจะเป็นผู้คว้าชัยแล้วก็เก็บขัด3แต้มไปในนัดนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Red Devil Zone ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมยอยุง Red Devil Zone ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ 22.30 เป็นกำลังใจให้ปีศาจแดงเก็บ3แต้มให้ได้นะครับสวัสดีครับ